อย่าทำให้เทพต้องลำบาก แพรวา เลิกขอพรความรัก เข็ดแล้วขออยู่คนเดียวก่อน นักแสดงและนักร้องสาวแพรวานิชาภัทรได้ออกมาเปิดใจอีกครั้ง หลังจบความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มไฮโซนอกวงการที่เพิ่งซุ่มคบกันมานาน และยังไม่ทันได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยแพรวาได้เผยว่าในตอนนี้หัวใจแข็งแกร่ง ดีแล้วค่ะ ส่วนเรื่องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากที่เคยขอเรื่องความรักก็เปลี่ยนมาขอเรื่องงานแทน อย่าให้ความรักเป็นเรื่องของเทพ เดี๋ยวเขาลำบาก หลังจากนี้สู้ด้วยตัวเองดีกว่า สำหรับคนที่ขอพรเรื่องความรักตามรอยแพรวาแล้วสำเร็จ ช่วยกลับเอามาบอกด้วยอยากรู้ว่าต้องทำยังไง แต่ทางนี้ก็ยังคงต้องไปไหว้ขอพรอยู่ เพราะว่าจะไปบอกว่าแม่คะหนูเลิกกับเขาแล้วนะคะ ส่วนแฟนเก่าไม่ได้กลับมาง้อ เพราะได้คุยกันแล้วเคลียร์เรื่องแล้ว ความสัมพันธ์ที่จบกันไปอย่างรวดเร็ว แบบไม่ใช่เพียงแต่ชาวเน็ตงง แพรวาเองก็งงเช่นเดียวกันค่ะ สาเหตุที่จบความสัมพันธ์คือการมองอนาคตสวนทางกัน ถ้ายังฝืนคบกันต่อไปอาจทำให้ทั้งคู่นั้นได้เกลียดกัน ยอมรับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นลองปรับและพยายามฝืนทั้งคู่ หลับตาคนละข้างแล้วจนในวันหนึ่งมันอยู่ในจุดที่ไม่ได้ ความรักครั้งนี้ให้เป็นบทเรียนในหลายรูปแบบและสอนให้กลับมารักตัวเองค่ะ ความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้แต่มองอนาคตไม่เหมือนกันมันเจ็บยิ่งกว่าที่คิดไว้มาก ทำเอาตอนนี้เจ้าตัวเข็ดกับความรักไปเลย รู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวไม่เจ็บอะไรสำหรับการเริ่มต้นใหม่ แพรวาพร้อมเปิดใจเมื่อมีคนที่ใช่เข้ามา แต่ติดในตอนนี้ที่ยังไม่มีใครเข้ามานั่นเองค่ะ